ให้ดูบรรยากาศทุกคน ไม่ได้เลิกแล้วบรรยากาศกลางคืนทุกคน เลิกงานแล้วเลยมาถ่ายให้ทุกคนดู ฝนตกนะทุกคนตกปล่อยๆ ฝนตกปล่อยๆ แม่ก็มายืนถ่ายให้ดู รถยังคงเยอะอยู่เหมือนเดิมทุกคน เดินเป็นเพื่อนหน่อยนะ หลบฝนด้วยเดินไปด้วย นู่นนะทุกคนแม่นีเดินมาจากนู่น แต่มันต้องวนมาทางนี้ทุกคนเนี่ยมันต้องมา เนี่ยแล้วก็ต้องมาขึ้นสะพานลอยตรงนี้ข้ามฝั่งทุกคนเนี่ย ข้ามฝั่ง จริงๆอะซอยที่แม่นีทำงานแต่มันตรงข้ามกับซอยที่แม่นีอยู่เลยนะ แต่ <coughs> มันต้องมาข้ามสะพานลอยทุกคนมันเลยต้องใช้เวลานานนิดนึง เสียง เดินเป็นเพื่อนกันทุกคน ฝนตกเนี่ยฝนตก ฝนตกไม่แรงทุกคนตกปล่อยๆตกปล่อยๆ เอา ฝั่งที่แม่นีเดินผ่านมาเนี่ย มันจะมีของกินนะทุกคน ร้านข้าวต้มเนี่ยข้าวต้มตึงเนี่ย เห็นไหม คือเขาอยู่เขาขึ้นชื่อเลยนะในเขตเนี้ยแม่จะบอกให้ เนี่ย บรรยากาศค่ำคืน แต่แม่นีว่ามันสวยทุกคน ถ้าเป็นกลางคืนอะมันจะสวย กรุงเทพนะมันจะสวยกลางคืน ฝั่งนั้นเงียบทุกคน ฝั่งบ้านแม่นีไม่เงียบเราฝั่งเนี้ยเพราะว่ามันเป็นปั๊มน้ำมัน อยู่ตรงนี้ ตรงสายหนึ่งที่เดินมาก็ขายของกินทุกคน โซนตอนเย็นน่ะทุกคน โซนขายของตอนเย็นน่ะ แต่แม่นีถามไม่ได้เพราะว่าเขาเปิดเพลงก็เลยต้องนั่นน่ะเห็นไหมน่ะตรงรถเลี้ยวมานู่น นั่นแหละแม่นีก็จะเลี้ยวเข้าเส้นนั่นแหละ เดินไปไกลอยู่นะกว่าจะถึงร้านน่ะ เหมือนที่แม่นีชอบถ่ายให้ดูนั่นแหละทุกคน เป็นคนชอบเดินไปไหนแล้วชอบถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดู จะได้รู้ว่าบรรยากาศแถวนี้เป็นแบบนี้เนาะอะไรอย่างเงี้ยเนาะทุกคนนะ บ้านแม่นีมันจะมีปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมัน ซอย39ทำไมเขาย้ายมาไว้ตรงนี้ โอ้ยทำไปทั่วจัง เขาจะหาเจอไหมเนี่ย ให้ดูบรรยากาศ คืนวันเสาร์นะทุกคนเนาะ ฝนตกปรอยๆทุกคนฝนตกปรอยๆตกไม่แรงนี่ เห็นปะ ตกปรอยๆ ไปเดิน คนทำคลิปอะทุกคนไปไหนก็ต้องเป็นคลิปนะทุกคนนะ โอ้ยเห็นไหมรถยังติดอยู่เลย ไปไหนก็ต้องเป็นคลิป ฝนก็ตกนะทุกคน หัว นู่นเห็นไหมไฟแดงที่แม่นีมาเนี่ยฝนตก มีก๋วยเตี๋ยวมีข้าวต้มทางฝั่งโน้น บางคนเขาก็มองแม่นีว่าแม่นีถ่ายอะไร แม่นีถ่ายคลิปยืนตากฝนเนี่ยถ่ายคลิป ขอบคุณทุกคนนะเดินเป็นเพื่อนแม่นีนะทุกคนนะ ให้แม่นีให้พาชมบรรยากาศกลางคืนทุกคน บ๊ายบายจ้า